สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะให้ชมโคศุภราชนะคะ เป็นบอนสีที่มีสีใกล้เคียงกับวัวแดงนะคะ บอนสีวัวแดงก็เราจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นโคศุภราชจะมีสีที่เข้มกว่า ขอบใบจะสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็จะมีขอบระหว่างสีแดงสีชมพูเนี่ยค่ะ มันจะออกเหลืองๆนะคะ แบบว่าเป็นรอยเชื่อมต่อกันนะคะค่ะ ก็ต้นพันธุ์ก็จะสูงนะคะ ให้สังเกตนะคะ ต้นจะสูง สูงลำต้นก็จะเป็นสีน้ำตาล ให้สังเกตลำต้นนะคะ อันนี้โคศุภราชจะเป็นสีน้ำตาลและมีสีที่จัดกว่า ถัดมานะคะก็จะเป็นวัวแดง ซึ่งถ้าเรามองเปรียบเทียบใบนะคะ ก็จะแตกต่างกันเห็นไหมคะ วัวแดงจะเป็นสีชมพูที่อ่อนกว่า โคศุภราชจะเป็นสีชมพูที่เข้มกว่านะคะ แล้ววัวแดงนะคะ ก็จะต้นจะลำต้นจะไม่สูงเท่าโคศุภราช แล้วก็นี่นะคะ ขอบใบก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกัน แต่จะไม่เข้มเท่าโคศุภราช สังเกตก้านใบนะคะ ก้านใบจะเป็นสีเขียว ซึ่งโคศุภราชก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลเข้มอมดำอย่างนั้นเลยนะคะ เนี่ยให้เราสังเกตระหว่างโคศุภราชกับวัวแดง เพราะบางทีเพื่อนๆไปซื้อต้นบอนสีมาเลี้ยง ก็จะสงสัยว่าทำไมวัววัวแดงถึงสีอ่อนกว่า แต่พอไปเจอโคศุภราชก็เข้าใจว่าเป็นพันธุ์เดียวกัน แต่ทำไมสีเขาสวยกว่านะคะ จริงๆแล้วเขาคือคนละพันธุ์กันนะคะ ก็เราก็มาเปรียบเทียบให้ดู อันนี้จะเป็นโคศุภราชตอนเด็ก ก็จะใกล้เคียงกับวัวแดงนะคะ ซึ่งก้านก็ยังไม่น้ำตาลดีนะคะ ถ้าโตมาถึงจะน้ำตาลเข้มนะคะ ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกดูนะคะ ระหว่างวัวแดงกับโคศุภราชนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อทั้งสองพันเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เอามาเลี้ยงไว้นะคะ ก็จะได้เห็นความแตกต่างของเขานะคะ ก็สวยคนละแบบนะคะ อ่อนหวานกับสีจัดจ้านไปเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาให้ชมกันนะคะ ที่เป็นบอนบ้านๆที่น่าปลูกนะคะ เพราะสีสวยปลูกง่ายเลี้ยงง่ายค่ะ สวัสดีค่ะ